อยู่ดีมาวันเกิดเราแท้ๆคนอื่นก็อวยพรนี่มาแช่งเราอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
มันอย่างน้อยมันก็ต้องมีที่มาที่ไป
คุยกันส่วนตัว มีครับมีที่มาที่ไปอยู่แล้วครับมีที่
ทำใดเกิดแต่เหตุ
ใช่ทีนี้ก็มีที่มาที่ไปก็รู้สึกว่าเคยเข้าใจหลวงปู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่กับอยู่เราเข้าใจว่าคนคนนี้เป็นศัตรูหรืออะไรเนี่ยมันทำให้เราเกิดความระมัดระวังตัว
คนที่จะเป็นศัตรูของเราได้หรือเป็นศัตรูของใครได้เนี่ยมันเป็นไม่ได้ง่ายหรอกนะ
ครับ
ที่ฉันเฉยๆก็เพราะว่า กว่าเขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นศัตรูหรือเขาด่าเราเนี่ย
อืม
เขาคิดนานนะ
อืม
ไอ้เราแค่ฟังแล้วผ่าน
ครับ
แต่เขาเนี่ย คิดคำด่ามาซะเยอะแยะมากมายแล้วใจเขาก็เศร้าหมอง
อืม อืม
ความคิดก็สับสนว้าวุ่น
ครับ
บางทีร้อนรุ่มทั้งคืนนอนไม่หลับเพราะว่าคิดจะหาคำด่าให้มันเจ็บแสบ
อืม
เพราะงั้นเขาน่าสงสารมากกว่าผู้ถูกด่านะ
อืม
ฉันคิดแบบนี้ฉันก็เลยเฉยๆไม่ได้ใส่ใจสมัยฉันเป็นเจ้าคณะตำบล
อ่า
ฉันสอบอธิกรณ์สมภารวัดหนึ่งเนี่ย
ครับ
ลูกวัดก็คือบริวารเนี่ย พวกชาวบ้าน รอบๆวัดเนี่ยเขาก็มารุมด่าฉันแต่สุดท้ายความจริงมันก็คือความจริงอ่ะ
ครับ
ก็จับได้คาหนังคาเขาประมาณนี้สุดท้ายต้องหนี
อืมคนที่ด่าหลวงปู่ก็คือต้องรับกรรมไป
จะรับหรือเปล่าก็เป็นเรื่องของเขาเราก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะไม่สนใจ
ครับ ครับ เรายืนอยู่บนความถูกต้องนะหลวงปู่เนาะถูกต้องไหมฮะเราจะกลัวอะไรใช่ไหมฮะ
ชีวิตฉันยืนอยู่ได้โดยความถูกต้อง แล้วก็สู้มาถึงวันนี้ได้ก็เพราะว่าเรายืนอยู่ข้างความถูกต้อง
อืม ครับ
ไม่ใครจะมองว่าไม่ถูกต้อง เราก็ถือว่าเราไม่ได้โดนต้มกันแล้วกัน